โอเค
เปิดกลางวงเล็บไม่ทัน
เกิดตรงบ้าน
เปิดกลางให้
อ่าโอเคพี่แกนเปิด
เกิดตรงบ้านไงบ้านบ้านอู่
เบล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 
ฝั่งบ้านอู่
อ่าอ่า
เบลขึ้นทางนี้เบลขึ้นทางนี้เบลขึ้นบ้านกลาง
ใครเล่นติ่มเนี้ย
ใครเล่นตีมไม่มี
อยากอยากให้ทุกคนตั้งชื่อเดียวกันมากเลยอะ
ก็ตั้งสิมันก็บอกมา
ได้ ได้ดิเอาปะล่ะ
ตั้งชื่อเดียวแล้วเล่นตัวเดียวกันแล้วก็ skin เดียวกัน
เอ ไอหนึ่ง
เออ
เอ ไอ สอง เอ ไอ สาม เอ ไอ สี่
ไม่ได้
ไม่แล้วก็แบบภาพโปรไฟล์เหมือนกันอะไรเงี้ย
โปรไฟล์โปรไฟล์ต้องเหมือน
ทุกคนก็จะงงใคร
อุ้ย
กัน
วะ
โคตรน่ากลัวเลยผีเนี่ย
กันแล้วแหละ
คนเราต้องเราต้องเราต้องเลิกหายใจ
โอ้ยตรงนี้น่าจะพิมพ์บอกอะไรครับคุณระนาดวะไม่ทันละเจอห้องพอดี
พี่กลับไปย้อนดูแล้วก็หาไม่เจอเลยตัวเอง
ไม่มีโลกดำทำไมเห็นรูปเป็นสีดำด
แต่มันเห็นโลกมันสีดำ
จะยักจะยักยักนั่นมันเรื่องของเลย
ำเพื่อของจุกแล้วเก็บยันเก็บยันเก็บยันในน้ำ
จะยักจะยักจะยัก
เพื่อของจุกเราทำได้กายพร้อมใจพร้อมแล้วก็อยู่ที่โดนผีตีแผลตีระวัง
นนท์ยืนนิ่งเลยอะ
โอ้โหบอทครับรีพอร์ต
นนท์บอกมันแล้ว
ๆเขาอ้าใส่ผมอ่ะ
เฮ้ยนนท์
เนี่ย
นอน
เขาหลับในเหรอ
นั่นเขา
สัพเพทวาปิศาจวาอาวากาธาโยปิยะ
<laughs> หลับไหน
ใช่
ขัดขังตลปตังทิสวาสัพเพย
รู้เรื่องไหม
กดเหมือนกัน
ขาปลายัน
โยน
กดออก
ติสัพพะวชราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธัง
เกินโยนเกิน
น่า
เขาหายนะ
คือผมเอา skill ผมผมเอา perk ชุบแต่ก็ไม่ได้ชุบเลย
อ่ะเขาอยู่บ้านเครื่องนั่นเขามาเอาเขามาเอาจริงตัวจริงแล้ว
ไม่มีใครเล่นเลยเหรอ
หากล้องท้องหน่อยก็ได้นะหากล้องท้องหน่อยหากล้องท้องหน่อยแป๊บเดียว
เลือดกลางแบบสองศูนย์อะ
อ๋อเจอกล่องทอง
เอลมี
กลางแบบของเล่นเยอะอะมาเล่นเออเหอะ แซลลี่มานี่กดโลยัง
วาย รู้แล้ว
อ่า
รอซับอยู่รอซับอยู่ไปเลย
เอามันเอามัน เอามัน เอามันเลย <laughs> มีคนตีว่าวรัวๆ
หมายถึงเอาใคร
<laughs>
เขาก็ยังตีว่าวอยู่ โอ่งออกนะ
โลโต้
ขอใช้โอ่ง
โลโต้ขึ้นโล
อืม
นะ
โต้ขึ้น
เขาก็พิมพ์ถูกนะเก้าเก้าหนึ่งเพราะอีกอันหนึ่งร้อย
เอ๊ะ
จริง
คนจริงเขาไม่ใช้เลือดกันรู้เปล่า
แล้วก็จะตายอ่ะในที่สุด
น่าตายจริง อะไรเนี่ยแล้วมาเอายัดเฉยเลยอะไรเนี่ย
ไป
เป็ด
สเพตวาปิสาโย
กลางแมปมีน้ำมาแซลี่ไม่ออก
คารวะ
กลางแบบมีทุกอย่าง
โอเคคนเปิดออก
นะโมพุทธายะมะมะ
แล้วเขาก็ไม่ช่วยนะเขาพันแต่ทีอืม <laughs>
ไม่ก็คืออาชุบเร็วมาไง
กลายเป็นนนนนมาย่อนนมาย่อใส่อย่างนี้เชื่อกูดีกว่า
โอ้ย
พี่แกงมาจุบหน่อยนี่ผมไว้ใจพี่แกงคนเดียวแล้ว
พี่อะโดนไล่อยู่
เห็นนนแล้วเครียดเห็นข้าวก็เครียด
มันไม่เอาไม่เอาไม่ต้องชุบต้องชุบ ผมพี่แกรักมากลาง แซลี่สู้ๆแซลี่ก็ต้องชุบ
ไม่เป็นไร
โอ้ย
มีโลออโต้อะ
ใช่
แค่ขี่เลยผมสนให้
อ๋อไม่ซ้ำหรอไม่ซ้ำหรอ
โลโตขึ้นโลโตขึ้น
ยืนมองให้ซ้ำยืนมองให้ซ้ำเลยนะ ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำจริงไม่ตีหนังด้วย
โลจิก อ๋อโง่
อ้าวโดน นอนย่ออะไรเรา
กลับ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 ไปพิธีกลับไปพิธี
ผมมองว่า
เราทำอะไรกันเข้าไปพิธีออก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 บอกว่าออก
ร่างกาย ให้ได้มอง เดี๋ยวด้านล่างมี
อย่าวิ่ง วิ่งลายกู
อ้าววิ่งไล่เดียวกันเถอะ
เขาวิ่งทางกัน
ทำลายกันแบบเป๊ะๆเลย
ทำไมมัน
อุ้ยผีมา
อุ้ยเข้ามาเข้ามา
ทำไมมันวังเวงอย่างนี้
เลยติดเลย
เปิดประตูพี่แก๊งเปิดประตู
ติด
อ้าว พี่แก๊งรอดใช่หรือไม่
กลางแมปออกมาเหอะไม่ต้องหาแล้วของท้ายเกม
แก๊งมาปิดประตูมาพี่แก๊งผ่านไปแล้ว
กลางแมปเยอะแยะ
โอเค
สวยงาม
ของตีผีไม่ต้องหาหรอกมากลางแมปเถอะ
ดี
ไม่ไม่ทุกคนต้องลองหยิบของเลยตุ้ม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 มามา
เออรอซับทีเดียวอะแต่เขามีโลออโต้อะลำบากหน่อย
ครับ เรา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 เข้ามาฝั่งนี้เราเข้ามาฝั่งนี้เราเข้ามาฝั่งนี้เราเข้ามาฝั่งนี้
ไปยืนนิ่ง แท็บปะวะ ไม่แท็บไปด้วย
เปิดรถแล้วเปิดรถแล้วเราอีกทีละเร็วเร็วเต็มตัวทุกคนหยิบตัววิ่ง
ตรงนี้ไม่ไหวเป็ดนี้เดี๋ยวดักหน้าเดี๋ยวดัก
วิ่ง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 หาเขา
พี่
หน้าเดี๋ยวดักหน้า
เดี๋ยวดักล้างนุ่น
เขาอยู่นี่เขาไปบ้านเดียวเขาไปบ้านเดียว
ทางตายแล้วนั่น
เข้าไปเลยครับเข้าไป
คนเดินเดินตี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 
เข้าไปทีละคนเข้าไปทีละคน
เออเบียดเบียดกันตีเบียดกันตีเบียดตี
ประคำหนึ่งประคำหนึ่ง
เบียดกันตีเบียดเบียดเบียดตีไปเออแล้วตีแล้วตี เหมือนมากูอะ
นนเข้าไปนนเข้าไปนนเข้าไป
เอาของมาวางเอาของมาวาง
แม่งอาหลบ
ลบลบบล็อกให้อยู่บล็อกให้อยู่ บล็อกให้อยู่
บอกทุกคนในประเด็นอนนท์อ่ะ
เฮ้ย
บล็อกทั้งคนบล็อกทั้งผี
ไม่รู้แล้วลงไปก่อน
บล็อกที่หมายเดินทุกคนอะ
คนทำอะไร ไอ้ขี้เกียจ
บล็อกที่หมายถึงโดนทุกคนอะ
ล่อมาอยู่ล่อ
เอาเขาไม่เอาเลือดด้วย
โอเคโล่แล้ว
เอาของเอาทอง support support
คนจริงเขาไม่เคยแตกกัน
เขาเขาลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
แล้วเขาก็จะแจกเลือดผีในเร็วๆนี้
นี่ของเยอะแต่ไม่ยอมตีเออ
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่ดักหน้าให้แล้ว
สปริงอ่ะ
นี่นี่เขาขึ้นเขาเขาขึ้นเขา
ดักขึ้นเอาขึ้น โลแล้วอุ้ยจะตายไปไหม
น่ะ
ตาย
คนแจกเรื่องที่แท้จริงข้าว
เขายังเขายังไม่หลุดเปียกนะ
อ้าว
อ้าวตาย
อ้าวใส่สินเหรอ
โดนอะไรตายอ่ะ
ของผมเองครับ
อ้าวโง่เหรอ
ผมเองครับ
เดี๋ยวอะไรมัน
ใส่สินเหรอ
ครับ
อะไรมันเรือง
มีตั้งนานโง่
เขา
แสง
ตีใส่สินตาย
เขาแข่งเขาเขาขึ้นมาตรงนั้นครับเขาขึ้นมาตรงไอ้ตรงตรงตรงไอ้ไอ้บ้านบ้านเดี่ยวอะครับไอ้หลังบ้านไอ้ตรงโอ่งครับไอ้ตรงทางขึ้นนะครับ
เขาลืมดูแหละ เขาลืมดูแหละ
ขอบคุณครับ
เยี่ยม
ตายสักทีหนีจังเลย
จริงๆ
อ๋อได้เฉย
แต่อันนี้ไม่ได้บูเลยอะแย่จัง
เออตรงนั้นเวลา
อ้าวเดี๋ยว
อะไร
What the fuck What the fuck โอ้โห
อะฮะ
คิดคิดนี้เก่งคณิตศาสตร์มากแปดร้อยแปดแปดเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเยอะแปดร้อยโอ้โหผมเรียนมาตั้งแต่เกิดจนโต
ใครสัตว์
อะไรอะ
เพิ่งรู้ว่าแปด
ไม่ได้ดู
Genius